โอเค ก็กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ครับ วันนี้พี่จะมาพูดถึงการเอาโทเค็นไปสุ่มทางด้านของกิจกรรมด้วยนะครับผมทางด้านของกิจกรรมของไบรท์ก็คือโทจิโร่หัวหน้าหน่วยนะครับผมบางคนงงมันคืออะไรนะครับผมก็คือมาประมาณ สิบโมงเนาะแล้วก็จะสอนเล่นกิจกรรมเรนดิตอีกครั้งหนึ่งว่าต้องใช้เหรียญเท่าไหร่นะครับ กิจกรรมก็คือโทจิโร่ก็คือตัวนี้หัวหน้าหน่วยนะครับเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับผมดาบฟินดาบฟันวิญญาณก็คือเคียวรินมารุนะครับผมก็อยู่ในเรื่องบลีชเทพมรณะนะครับผมก็สนุกสนานกันเลย เออเห็นริโบเออเห็นเบียคุยะไปแล้วนะครับผมก็ริโบริโบอะ ลูโบเว้ยชื่อลูโบป่ะอ่ะอ่าประมาณนี้นะครับผมโอเค skin ก็ประมาณนี้เลย นี่คือไบรท์นะครับผมแล้วก็ skin ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่ จงสถิตเหนือฟากฟ้าเหมันเคียวรินมารุอ่าประมาณนี้นะสโลแกนของเขานะตอนบังไข่นะครับผมบางคนก็รู้แล้วเนาะก็กิจกรรมก็มาประมาณสิบโมงนะของวันที่เจ็ดนะครับผมก็บางคนบอกโอ้พี่ผมไม่ไม่มีคูปองเลยโดนเอ่อโดนเบคุยะไปซะ ไม่จำเป็นครับผมเราดูคลิปนี้ก็คือได้คูไม่ใช่คูปองดิก็คือเป็นโทเค็นที่เอาไปสุ่มฟรีๆเลยนะครับผมกับ เคียวรินมารุก็คือโทจิโร่ตัวนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราจะพูดถึงเลนดิตก่อนเลยนะครับต้องใช้เหรียญเท่าไหร่นะครับมาดูกันคลิปนี้ครับผม โอเคแล้วพี่ก็จะบอกว่าเอาโทเค็นไปใช้ด้วยนะครับผมนี่เลยแจกฟรี skin เลนดิตนะครับก็คือไม่ได้อยู่ในยมทูตเลยนะครับก็เอาชุดมาใส่ซื่อๆนะครับผมโอเคแล้วบอสที่เราต้องจัดการในกิจกรรมก็มีประมาณนี้นะครับดูเป็นตัวอย่างนะครับก็คือนี่ monster ก็คือระดับกลางๆครับบอสก็มีนี่เลยนี่ดัสเลเยอร์แล้วก็เอ้ยลิงมาไงวะเนี่ยลิงมันอยู่ buff แดงไหมเหรออ่าแล้วก็มังกรเล็กมังกรใหญ่ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวพี่มีให้อะไรให้สังเกตครับดูช่องข้างบนนะครับก็คือ login ก็คือได้เหรียญตรงนี้มาด้วยแล้วก็เล่น ห้าวี ห้า หนึ่งตาส่งความสัมพันธ์ให้เพื่อนอันนี้คืออธิบายเฉยนะเผื่อบางคนไม่เข้าใจนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือค่าสถานะสองก็คือมีเหรียญและค่าพลังโจมตีคือสีฟ้านะครับเหรียญคือ อันสีเหลืองนะครับผมก็คือเราต้องรับช่องแรกเพื่อมาเพิ่มเหรียญไอ้ตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เพิ่มขึ้นเดี๋ยวพี่จะอธิบายอีกทีนะครับแล้วก็กดเพิ่มพลังต่อสู้ก็คือเอาเหรียญตรงที่เราได้นั่นแหละ ที่เราเล่นทำกิจกรรมได้เอาเหรียญมาใส่นะครับผมก็คือเพิ่มพลังต่อสู้ เพิ่มพลังต่อสู้นะครับขอโทษแล้วก็สู้กับบอสก็คือต้องมีพลังต่อสู้เมื่อกี้มีห้าสิบสู้ไม่ได้ก็เราต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมประมาณนี้อธิบายไปนิดเดียวเอง โอเคต้องแสดงให้ดูด้วยโอเคไหมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับโอเคตอนนี้พี่มีอยู่หนึ่งล้าน สามอ่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านนะครับผมก็คือเป็นเหรียญที่ตอนนี้คือพี่คูณทั้งหมดสาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือหนึ่งวิเราจะได้ประมาณนี้นะคือมันเร็วมากเลยต่อวิเลยนะครับผมแล้วก็นี่ส่งความสัมพันธ์ให้เพื่อนเราก็ไปเลือกดอกไม้อะไรประมาณนี้นะไม่ต้องงงนะครับง่ายๆพี่บอกตัวนี้คือคือทุกคนงงมากเลยไม่น่างงนะครับผมก็คือเอาดอกไม้เนี่ยส่งให้เพื่อนไปเลยหนึ่งคนใครก็ได้นะครับผมอ่ามามานี้เลยก็คือแล้วของอ่ะอ่ะตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านนะครับผมไม่ใช่น้อยๆนะครับผมไม่ใช่แสนนะครับหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอ่านี่มีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านนะครับแล้วเราจะผ่านด่านสิบหกได้ไหมมาดูกันพร้อมๆกันเลยใครอยากรู้นะครับผมมา <coughs> โอเค แล้วก็กดอัพไปเลยนะครับกดอัพย้ำๆไปเลยต้องมีค่าพลังเก้าร้อย เก้าร้อยพี่ยังอยู่ด่านที่อะไรอยู่เลยอ่ะกดไปเรื่อยโหดูดิมันใช้ทีละแปดแสน แปดแสนเก้า เก้าแสนสี่ อ่าตอนนี้เท่าไหร่เหลือเก้าสิบแปดล้านแล้วอ่าเหลือโอ้โหหนึ่งล้านแล้ว หนึ่งล้านอัพเข้าไปอัพเข้าไปเรื่อยหกเจ็ดหนึ่งล้านหนึ่งโอ้โหโคตรเยอะน้องๆต้องเล่นนะครับถ้าไม่เล่นนี่ไม่ได้นะครับโอเคสูงสุด <coughs> พี่บอกเลยนะครับว่า มันเกินไปนะครับต้องมีพลังโจมตีทั้งหมด โอ้โหโคตรเยอะ พันห้านี่อ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปแล้วก็ต้องรอนะครับไม่ต้องรีบนะครับกดย้ำๆไม่ได้นะคือมันใช้เวลาฟันนิดนึงอ่าการต่อสู้ชนะนะครับก็ไปเรื่อยๆเลยอ่าถึงด่านที่เท่าไหร่แล้วถึงด่านที่แปดเองอ่าไปเรื่อยๆนะครับสำหรับน้องๆที่ไม่รู้ก็ ดูและเพิ่มเหรียญเข้าไปนะครับก็คือไอ้ตรงสามเหรียญฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็คืออาทำภารกิจให้หมดแล้วเพิ่มให้มันได้เท่าพี่เนี่ยสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แป๊บเดียวมันก็ได้นะครับวันหนึ่งก็เป็นล้านแล้วนะโอเค <coughs> ต่อกันเลยนะครับผมก็สกินเอนดิตก็อยู่แค่เอื้อมแล้วนะ อ่าประมาณนี้เลย แล้วเราก็เล่นจนกว่าเราจะได้ทางด้านของผลึกเคียวรินมารุนะครับก็คือไอ้สีม่วงๆที่อยู่บนหัวแล้วด่านที่เท่าไหร่เอ่ย อ่าด่านที่เท่าไหร่พี่ก็รู้ไม่จำไม่ได้นะ <laughs> ก็คือเอาตัวเนี้ยไปสุ่มกิจกรรมนะครับเดี๋ยวพี่ทำคลิปแยกให้ได้เผื่อเผื่อคนไม่เข้าใจเนาะก็ประมาณนี้เลย อ่ะก็ฟันไปเรื่อยนะครับตอนนี้ต้องมีพลังต่อสู้โหทั้งหมดพันห้าร้อยห้าสิบคือไม่พอนะครับผม คือมีร้อยยี่สิบแปดล้านก็เอาตัวง่ายๆเบสเสร็จคือสองร้อยล้านนะพี่ว่านะ <coughs> ดูดิตอนนี้คือ ไม่พอร้อยยี่สิบแปด หืม มันเยอะล้านล้านเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหมันเป็นล้านล้านเลยอ่ะ เนี่ยหน่วยสิบร้อยพันโอ้โห ล้านหนึ่งอ่ะล้านยี่สิบแปดอ่ะยี่สิบแปดอ่ะโอ้โหยี่สิบแปดล้านอะอะไรประมาณนี้นะ เออก็ประมาณนี้ก็กดรับไปถ้าเต้นไฮโซ เออแล้วก็นี่โอ้มีนี่ด้วยตัวแทนยมทูตนะครับผมก็และไอ้สีม่วงเนี่ย <coughs> สามารถนำไป เล่นในกิจกรรมจงสถิตเหนือฟากฟ้าเหมันนะครับผมก็คือ เป็นทางด้านของกิจกรรมของ โทจิโร่ก็คือ skin ใหม่ของไบรท์นั่นเองนะครับเผื่อคนไม่เข้าใจนะครับก็คือเอาไปหมุนเลยไปสุ่มเลยและมันได้เยอะนะครับประมาณ แปดอันนะครับผมก็น่าจะผ่านง่ายๆกันเลยเนาะก็ประมาณนี้เลย เออ ก็เอาไปเนี่ยเอาดอกไม้ตรงเนี้ยดอกไม้น้ำแข็งเนี่ยเอาไปหูมันได้เท่าไหร่ กี่เยอะนะครับเป็น ตกเก้าอันหรือเปล่านะพี่ว่านะก็คือเอาไปเล่นในกิจกรรมลุ้น skin ฟรีนะครับผมหรือถ้าไม่ได้ skin ฟรีก็มันมันไม่ใช่ skin ฟรีหรอกคือมันไม่ต้องเสียคูปองในการเล่นนะครับก็สนุกกับเราก็คือดวงอะอะ หนึ่งในพันนะถ้าเกิดเปิดหกเปิดครบเหมือนอ่าเบียคุยะนะครับผมก็จะได้ไปเนาะแต่มันก็โอกาสน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็อย่างน้อยขอให้เราได้ทางด้านของไอเทมต่างๆแล้วเอฟเฟกต์สังหารหรืออะไรก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ ต้องใช้เงินเยอะมากนะครับต้องเล่นนะครับผมต้องเพิ่มเงินเยอะๆเพื่อจะได้ skin นี้ด้วยนะครับของ skin ของเรนดิตนะครับเป็น ยมทูตเหมือนกันนะครับผมโอ้โหมันเยอะจริงๆนะครับต้องตั้งใจเล่นนะครับเนาะ โหพี่ยังท้อเลยคิดดูพี่มีเมื่อกี้ร้อยยี่สิบแปดล้านยังไม่พอคิดดูโอเคเดี๋ยวเราได้มาแล้วนะครับเราจะมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันดีกว่านะครับผมโอเคเราใส่ตัวแทนยมทูตเข้าไปเลยนะครับเป็นสีขาวแล้วก็เปลี่ยนด้านกรอบโง่ๆด้วยนะครับซึ่งใช้มานานแล้วนะครับผม โอเค อะไรดีนะอันนี้โหเบลไปตัวแทนยมทูตต้องเป็นแบบดำๆเมื่อนี่เข้าอยู่นะแต่มัน โบราณไปโอเคเราเอากรอบโปรไฟล์แห่งความมืดดีกว่าอันนี้น่าจะเข้านะครับผมหรือกรอบต้นไม้เอากรอบนี้แล้วกัน โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของ ท่าทางดีกว่าครับเออแต่ฝากไว้หน่อยนะครับก็คือไอ้ตรงดอกไม้น้ำแข็งเนี่ยพรุ่งนี้เอาไปเล่นได้เลยนะครับสำหรับคนที่ถึงด่านเดียวกับพี่แล้วนะครับผมก็คือ ง่ายๆเลย คือเอาง่ายๆคือมันต้องมีทั้งหมดสองร้อยล้านนะครับผมถึงจะผ่านด่านสิบหกได้นะก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ท่าทางไฮโซนะครับ เพิ่งรับมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มาบอกทริคดีๆเฉยนะครับ เพื่อเอาไปสุ่มฟรีเนาะเอาท่าทางก็เอาหประมาณนี้นะครับ ก็กะโหลกกะลาปลากระป๋องไป โอเค นี่ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม โอเคนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเป็นท่าทางฟรีที่เราไม่ต้องเสียเพชรเลยไอ้เพชรอีกแหละคูปองแหมพูดสลับกันอยู่ได้นะครับผม โอเคก็อย่าลืมนะครับผมเข้าไปนะครับผมเอาไปเล่นเลย ก็คือดอกไม้น้ำแข็งนั้นเอาไปเล่นเลยนะครับผมก็คือผ่านด่าน ปุ๊บกดรับรับรับหรือใครยังไม่ได้เล่นเบียคุยะก็ไปเล่นได้ก็จะก็เผื่อได้ skin นี้เลยครับโทจิโร่นะครับผมหัวหน้าหน่วยนะครับผม โอเค ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม